ศิลปินแห่งชาติ นายธงชัยรักปทุมเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้านจิตรกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนโดดเด่นสวยงามมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่สิบห้า ปี มีผลงานจิตรกรรมอันเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศผลงานได้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของตนเองสามารถกำหนดรูปแบบรูปทรงลายเส้นและทิศทางของสีได้อย่างอิสระและเปลี่ยนแปลงไปตามปรากฏการณ์ความงามของธรรมชาติชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งได้พัฒนาแนวคิดและเนื้อหาสาระที่สัมพันธ์และสอดประสานกลมกลืนกับสีสันอันสวยสดงดงาม มีจินตนาการลึกซึ้งละเมียดละไมมีรูปแบบเป็นจิตรกรรมไทยร่วมสมัยอันเป็นแนวความคิดและวิธีการสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อวงการศิลปะเป็นอย่างมาก ครูไพบูลย์บุตรขันเดิมชื่อไพบูลย์ประณีตเกิดที่บ้านท้องคุ้งตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี เป็นบุตรของนายไพบูลย์และนางพร้อมประณีตครอบครัวมีอาชีพทำนามีพี่น้องสามคนเมื่ออายุได้หกปีบิดาเสียชีวิตลงจึงได้รับการเลี้ยงดูโดยนายเจนบุตรขันผู้เป็นอาและได้เปลี่ยนนามสกุลจากประณีตมาเป็นบุตรขัน งานเพลงของไพบูลย์บุตรขันเริ่มบันทึกแผ่นเสียงเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จากการชักนำของสวัสดิภาพบุญนาคซึ่งเป็นเพื่อนและน้องเขย เพลงในยุคแรกได้แก่เพลงมนต์เมืองเหนือ
ป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน ลมฝนบนฟ้าผ่านฟ้ามองดัง
คนจนคนจรดอกไม้หน้าพระดอกไม้หน้าฝนและค่าน้ำนมและได้รับการยกย่องว่าเป็นงานที่มีคุณค่าและได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานเช่นโลกนี้คือละครขับร้องโดยปรีชาบุญยเกียรติ เบ้าหลอมดวงใจและมนรักลูกทุ่งขับร้องโดยไพรวรรณลูกเพชร
หอม เอ่ยหอมดอกกฐิน
ฝนเดือนหกขับร้องโดยรุ่งเพชรแหลมสิงห์
วยระริน
ยมบาลเจ้าขาขับร้องโดยบุปผาสายชน
ยมพบาลเจ้าขา ฟังฉันว่าสักนิดหน่อยสิ
ไพบูลย์บุตรขันนักแต่งเพลงและนักเขียนบทละครที่มีผลงานที่มีชื่อเสียงจำนวนมากจนได้รับการขนานนามให้เป็นอัจฉริยะนักแต่งเพลงอันดับหนึ่งของไทย